เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งของดีที่ศรีสะเกษกันแน่นะคะ อย่างเช่นทุเรียนภูเขาไฟสินค้า จี ไอ ซึ่งอีกบ่กี่เดือนนะคะ ผลผลิตก็จะออกสู่ตลาดซึ่งนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นยืนยันว่าเกษตรกรนะคะ ตัดแต่งผลทุเรียนภูเขาไฟ จี ไอ คุณภาพ เพิ่นบอกว่าต้องตัดลูกและก็ตัดใจค่ะ โดยนายอนุพงศ์สุขสมนิตนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นกะได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนภาคเกษตรกรและกะเอกเอ่อองค์กรภาคเอกชนนะคะร่วมกันลงพื้นที่ติดตามการรักษาคุณภาพ ทุเรียนภูเขาไฟ จี ไอ ศรีสะเกษของนายเวียงสุภาพนะคะเจ้าของสวนเวียงทุเรียนภูเขาไฟนะคะซึ่งกะอยู่บ้านซ้ำขี้เหล็กหมู่ที่สิบตำบลพลานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับยืนยันว่าเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟในสามอำเภอนั่นก็คืออำเภอขุนหาญอำเภอกันทรลักษ์และก็อำเภอศรีรัตนะต่างดูแลและก็เอาใจใส่รักษาคุณภาพทุกขั้นตอนตั้งแต่การติดดอกนะคะจนติดผลและก็ตัดส่งลูกค้ากะเฮ็ดให้มีอัตลักษณ์โดดเด่นโดยเฉพาะรสชาติดีเนื้อทุเรียนกรอบนอกนุ่มในหอมละมุนลิ้นกินบ่ฉุนเส้นใยละเอียดรสชาติมั่นค่อนข้างหวานนะคะโดยเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนต่างดูแลและก็เอาใจใส่รักษาคุณภาพทุกขั้นตอนกว่าจะได้ขนาดได้คุณภาพต้องใส่เวลากว่า ยี่สิบ ปีในการเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์นะคะตัดลูกตัดใจเพื่อจัดวางตำแหน่งและกะปริมาณผลที่เหมาะสมกับอายุขนาดและกะความสมบูรณ์ของต้นทุเรียนจากระยะออกดอกนะคะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อหรือว่าช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมก็จะได้ผลผลิตทุเรียนคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี และก็ จี ไอ ออกสู่ตลาดที่ต้องผ่านกระบวนการตัดลูกตัดใจทุกสวนซึ่งปีนี้คาดว่าจะมีผลผลิตประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตันนะคะคิดเป็นมูลค่าก็บ่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทนั่นเองค่ะ